ก่อนหน้านี้เนี่ยก็คือ เราทำเกษตรเชิงเดี่ยวนะครับอยู่ ก็คือคุณพ่อทำเกษตรเชิงเดี่ยวส่งผมกับพี่สาวเรียนมา ทีนี้พอผมเรียนจบเนี่ยก็มีความคิดว่าอยากจะ ช่วยพัฒนาในเรื่องการทำเกษตรของครอบครัวนะครับเราก็เลยมาคุยกันว่าเราอยากทำเกษตรแบบใหม่นะครับ ก็คุณพ่อคุณแม่ก็ อยาก ก็เหมือนกับว่าโอเคด้วยก็เลยได้มาทดลองกันในการทำเกษตรแบบใหม่ครับผมก็เลย มาลองปลูกเมลอนกันอยู่ประมาณทดลองปลูกอยู่ประมาณปีหนึ่งครับแล้วก็ถึง เป็นรูปเป็นร่างแล้วก็เลือก ที่ดินแปลงนี้นะครับในการที่จะมาเริ่มทำฟาร์มเมลอนครับ ตอนนี้ที่ดินนะครับของเรามีทั้งหมด 8 ไร่ครึ่งนะครับโดยที่เราแบ่งสัดส่วนในการทำเกษตรก็คือเราแบ่งเป็นน้ำประมาณ4ไร่ นะครับแล้วก็เป็นแปลงปลูกประมาณ4ไร่แล้วก็เป็นคันล้อม รอบสวนเราเนี่ยอีกประมาณครึ่งไร่นะครับ โดยที่ น้ำ4ไร่แปลงปลูก4ไร่เนี่ยมันสามารถทำให้เรามีน้ำใช้ได้ทั้งปีโดยที่เราไม่ต้องพึ่งพาระบบชลประทานด้านนอกนะครับก็คือเรามีน้ำเป็นของตัวเองบริหารจัดการเองรู้ว่าจะต้องปลูกพืชเท่าไหร่ใช้น้ำเท่าไหร่เราจัดการเองได้หมดเลยจะมีในส่วนของสสน.นะครับสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำนะครับที่เข้ามา ช่วยเหลือเราในเรื่องของระบบเกี่ยวกับเทคโนโลยีนะครับในเรื่องของการ ควบคุมฟาร์มให้เป็นระบบ smart farm ก็คือการเก็บค่านะครับอุณหภูมิความชื้นทั้งในดินในอากาศนะครับเพื่อที่เราสามารถจะใช้ในการวิเคราะห์ในการปลูกของรอบปัจจุบันเพื่อเอาข้อมูลตัวนี้ในการไปวิเคราะห์ต่อยอดในการปลูกของรอบถัดไป นะครับก็ใช้ในการอ้างอิงในการปลูกว่า ในการปลูกเนี่ยค่าแต่ละค่าเนี่ยควรจะอยู่ที่เท่าไหร่แล้วก็ในแต่ละช่วงเวลาของวันเนี่ย มันมีอะไรที่มันมีผลกระทบต่อพืชผักที่เราปลูก บ้างนะครับก็ใช้ในการวิเคราะห์ แล้วก็เก็บข้อมูลในการพัฒนาต่อไป พอมีข้อมูลพวกนี้เราจะมีความรู้ในเรื่องของตัวเลขซึ่งตัวเลขเนี่ยมันสามารถบอกเราได้เลยว่าในแต่ละช่วงเวลา ค่าความชื้นอยู่ที่เท่าไหร่อุณหภูมิอยู่ที่เท่าไหร่ซึ่งจะทำให้เราเนี่ย ไม่หลงประเด็นก็คือจะง่ายในการที่เราจะแก้ไข ในส่วนที่มันมีปัญหาของในแต่ละจุดนะครับอย่างในเรื่องของอุณหภูมิความชื้นเนี่ยอย่างเราเอามาทดลองใช้ในแปลงผักก่อนเพราะว่าผักเนี่ยค่อนข้างจะเซนซิทีฟในเรื่องของ อุณหภูมินะครับเราก็จะรู้ว่าในช่วงเช้าหรือว่าในช่วงเย็นเนี่ยอุณหภูมิในโรงเรือนมันเท่าไหร่แล้วมันมีอุณหภูมิความร้อนสะสมอยู่ในช่วงเวลาไหนอย่างเงี้ยครับก็จะช่วยได้เยอะในการที่เราจะสเปรย์น้ำเข้าไปเพื่อที่จะช่วยลดค่าตรงนั้น ในเรื่องของการลดต้นทุนเนี่ยลดได้เยอะมากครับอย่าง ในเรื่องของพอเรามีเทคโนโลยีมาช่วยเนี่ยหนึ่งเรื่องแรงงานเนี่ยลดไปได้เยอะแล้วเราไม่ต้องเอาคนเข้าไปทำงานไม่ต้องเอาคนเข้าไปคอยทำงานในการให้น้ำให้ปุ๋ยพวกเทคโนโลยีพวกนี้มันสามารถจัดการได้หมด เพราะว่าหลักๆในการทำเกษตรเนี่ยต้นทุนเนี่ยมาก่อนและอันดับแรกเรื่องแรงงานแล้วก็เรื่องการให้น้ำให้ปุ๋ยซึ่งถ้าเราให้แบบสมัยก่อนเนี่ยมันจะทำให้มีน้ำที่ไม่จำเป็นก็คือน้ำส่วนเกินที่เข้าไปอยู่ในแปลงแล้วมันก็ต้องสูญหายทิ้งไปแต่กลับกันตอนนี้เมลอนเราใช้ระบบน้ำหยด แล้วก็ใช้ มอเตอร์ไฟฟ้าในการที่จะให้น้ำเข้าไปมันก็ทำให้เราให้น้ำในแปลงปลูกแล้วก็ ในจุดที่พืชอยู่แล้วก็พืชต้องการใช้น้ำจริงๆไม่ใช่ว่า มันไปอยู่ในที่อื่นที่มันไม่มีพืช อย่างการให้ปุ๋ยก็เหมือนกันครับเราเอามาละลายน้ำแล้วก็ให้ไปในแปลงปลูกมันก็ทำให้ปุ๋ยที่เราให้เนี่ย ปุ๋ย 100% ก็จะไปอยู่ในตรงจุดที่มีพืชอยู่ไม่ใช่ว่าเราไปหว่านปุ๋ยแล้วก็ไปอยู่ตรงปุ๋ยพวกนี้ก็ไปอยู่ในหญ้าในอะไรบ้างที่มันไม่ได้ตรงกับตรงที่พืชอยู่ซึ่งมันจะทำให้ถ้าเราคิดแล้วเนี่ยมันสามารถลดต้นทุนได้ทั้งพลังงานแล้วก็ทั้งตัวปุ๋ยด้วย สำหรับคนที่สนใจนะครับในการทำฟาร์มนะครับฟาร์มเราเนี่ยก็คือ ทั้งปลูกเมลอนเองทั้งขายเองนะครับแล้วก็แปรรูปมีร้านอาหารเล็กๆนะครับของเราเองซึ่งถ้าลูกค้าที่เข้ามาเนี่ย จะสามารถมาดูในเรื่องของแปลงปลูกในเรื่องของการเก็บผลผลิตแล้วก็ยังสามารถมานั่งทานอาหารที่ฟาร์มได้ด้วยนะครับ แล้วก็เราเนี่ยยังเป็นที่ปรึกษาในเรื่องของการปลูกนะครับก็คือทั้งสร้างโรงเรือนให้แล้วก็ เป็นที่ปรึกษาในการดูแลนะครับโดยที่ตอนนี้เรากำลังทำในรูปของเครือข่ายก็สามารถอยากให้ เพื่อนๆที่สนใจนะครับเข้ามาแล้วก็มาพูดคุยกันว่าอาจจะอยากทำปลูกเมลอนปลูกผักสลัดหรือปลูกมะเขือเทศ เพื่อที่ต่อไปเราจะได้ทำตลาดไปด้วยกันนะครับ